เราจะมีเวลาลืมตาเพียงไม่กี่วัน ปล่อยตัวไปวันๆเฝ้ารอสักวันจะหยุดหายใจนี่แหละคือชีวิตคือเราจะเขียนมันอย่างไร ลงมือทำตามใจจะเป็นอะไรก็เลือกเอารักถ้อยคำดีๆในใจที่ยังไม่เคยใครก็คงหมดความหมายแน่นอนฝันถ้าเราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวันมันคงเป็นเพียงฝันลอยลอยที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝันสุดยอดคือใครที่โลกให้รู้ว่าอยู่นี่ไงแค่ทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงไม่ต้องหวั่นไหวความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือนไม่เลือนลางแต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัวอาจต้องมัวมองหากเธอช่วยประคองคงร้องลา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 จากนี้จะพาเธอบินให้ไกลจนสุดปลายฟ้าปล่อยให้ช่วงเวลาพารักของเราให้ลอยไปให้รักลอยไปถึงสุดยอด
มีความเชื่อมีความฝันและเครือมีเพียงแค่สามสิ่งแล้วฉันจะไปทางช้างเผือกความทะเยอทะยานจะเป็นยาแม่ของคนใจกล้าฉันฝากรอยเท้าไว้บนดวงจักรให้เหมือนนักบินอวกาศนาซาถ้าไปสู้ไม่มอดต้องรอดสุด
สนับสนุนโดย Honda Scoopy i Dutchie Bio Multi Care แบรนด์วีต้าสกัดเข้มข้น
ฉันและเธอเราต่างมีความฝัน แม้มันจะเป็นความฝันที่ต่างกัน ทุกคนหกล้มลุกจะฝ่าฟันเล่นดนตรีให้ขึ้นเพลงบทเพลงบทเพลงสู่ฝัน
อะไร องค์ลงหรือไงฮะเป็นไรต้า
บางแสน
อะไร
อะไรวะ
ถอยหลังมานิดนึงชน
โอ้ยชนชนโอ้ยอย่างนี้มาต้องเรียกประกันมาเคลมแล้ว
เสือยา
แอบ แอบแอบ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนแต่ไกลเท่าไหร่
อ่าโอ้โหสภาพ เฮ้ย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 เจ้าภาพเจ้าภาพนั่งลงก่อน แหมโอ้โหโชว์ลีลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เบาะเพิ่งซักเมื่อวานขึ้นไปเหยียบเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะโอ้โห แหม มันอารมณ์ดีจริงๆนะเนี่ยนะ เออว่าแต่นี่ไอ้ต้าต้าน้าถามหน่อยว่าเอ็งถูกลอตเตอรี่ใช่ไหม
เป็นไร
ฮะถูกถูกเยอะไหมได้มาเยอะไหม
เลขท้ายสองตัวเต็มๆครับนั่นเนาะสองพัน
สองพัน
ครับผม
โอ้โห ต้านี่มันดวงดีนะเนี่ยนะ
เยอะนะ
โอ้โหได้ถึงสองพันแล้วจัดงานใหญ่โตขนาดเนี้ยซื้อของมาเต็มโต๊ะเนี่ย จัดไปเท่าไหร่เนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
ถูกหวยสองพัน
สองพัน
จัดเสียค่าของไปห้าพัน
ห้าพัน แต่ว่าขาดทุนไปสามพัน คำถาม คำถาม
ขอเรียกคะแนนครับ
นี่นี่นะบอกต้อง เอ๊ะเจ้าภาพมีความสุข
เดี๋ยวไอ้ต้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแลกผู้ฟังเลยดีกว่าครับ ไอ้เงาดักดานเงาบอกเว้นวันหยุดราชการเงาดักดานเงาจนสมสารเงาจนปัญญาชนต้องรู้สึกว่าทรมานเงาจะตอนเอาสาร
โลกด่าฉันจะไม่ได้ฮะ
อ้วนขาเบียด
ผมมาได้หลอกด่าครับ
อะไร
ผมด่า
คนนะ
ครับ
ผมว่านะพี่ต้าเขาไม่ได้โง่หรอกครับ มันบ้า
เห็นไหมน้องรักเห็นไหมไม่เคยมีมาด่าเลย
แกบนไว้ไม่ใช่เหรอว่าถ้าแกถูกหวยเนี่ยแกจะไม่พูดสามวัน
ขอบใจมากที่เตือนไม่พูดสามวัน แล้วพูดทำไมเนี่ยต้องหุบปากแล้ว
จริงเหรอพ่อชะเอม
ใช่
ตามันบนไม่พูดสามวัน นับว่าเป็นโชคดีของพวกเราแท้ๆสบายหูไปสามวันแล้วให้พวกเราฉลองหน่อยเว้ยเฮ้ย
คอนเสิร์ตนี้คุณดี
พี่ตาแค่สามวันไม่ตายหรอกพี่ อดทนเลยพี่ สู้ไว้สู้ไว้พี่ทำได้ โอ้พี่ดูทีวีอะพี่ดูเพลินๆชิวๆเนี่ยคลายเครียดอย่าไปคิดมากพี่
ไม่จริง ไม่ใช่เรื่องจริงไอ้แต่ไอ้สองทำไมมันออกจากดีมเฮาส์แล้วดูมันสิโด่งดังสักขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องจริงมันคือความฝันของตา มันคือความฝัน ฝันอยู่ ฝันอยู่ โอ้ยเรื่องจริงแล้วล่ะ
มันเรื่องจริงพี่มันคือเรื่องจริงเลยมันดังมากเลยพี่ตอนเนี้ย
ทุกคนฟังพี่ต้าเลยนะไปเอาพริกไปเอาเกลือมาเดี๋ยวนี้เลยพี่ต้าจะสาปแช่งมัน คนอย่างพวกเองไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ได้โด่งไม่ได้ดัง
เอา พี่ต้าแกบนไว้ไม่ใช่เหรอฮะ ว่าแกน่ะจะไม่พูดแกห้ามพูดแกพูดไม่ได้ห้ามพูด
ใช่
นี่ แล้วฉันไม่อยากจะบอกนะพี่ต้าว่าตอนเนี้ยไอ้แต้ไอ้สองเนี่ยมันโคตรดังเลยดังมากเลยฉันไม่อยากจะบอกพี่กลัวพี่จะเฮิร์ต
ใช่ครับตอนนี้เขาดังมากเลยผมซื้ออัลบั้มเขามาเก็บด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเหรอเอาดูบ้างดูบ้าง
ดีทุกเพลงเลยครับ
พี่ต้าตั้งตั้งสติก่อนพี่ตั้งสติไว้ก่อนนะตั้งสติไว้พี่
นี่ ไม่ใช่กูหายใจไม่ออกเว้ย
เป็นหนังที่ซึ้งสุดยอดเลยนะพ่อ ซึ้งที่สุดที่ไหนเคยดูมาเลยอ่ะ นี่พ่อซึ้งจนน้ำตาไหลเลยครับ
ทั้งซึ้งทั้งเศร้าเหลือเกิน หนังบ้าเลย หนังเอกโดนไก่จิกตาย ซื้อมาได้ไงเนี่ย ไม่เสียดายตังค์เนี่ยลูก
พ่อแนวใหม่
เวลาไปนอนได้แล้วไป
พร้อม พร้อมพร้อมค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
พ่อครับพ่อ
นิมนต์พระเร็ว ผีเข้าน้องแล้ว
ไม่ใช่มั้งพ่อ น้องมันฝันไปเรื่อยเปื่อยอะละเมอไงพ่อละเมอแบบนี้ละเมอเลย
ละเมอเหรอ จริงด้วยวะ ละเมอได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ย
นี่ ไอ้จิ๋ม พี่ต้าเนี่ยเขาเครียดเรื่องที่เขาพูดไม่ได้หรือว่าเขาเครียดเรื่องที่ไอ้แต้กับไอ้สองมันออกจากวงเราไปแล้วดังระเบิดวะ
ดูจากลักษณะนี้แล้วฉันว่าทั้งสองอย่างว่ะ
อืม ฉันว่าเรามาทำให้พี่ต้าเขาแบบกลับมาคืนเหมือนเดิมเอาปะ โอ้ย เดิมเดิมลูกเดิมที่เราเคยเล่นกันที่เราเคยเล่น นี่เจ๊นี่มีผลได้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 
คือ
ลิ้นและบินด้วย
คือชะเอม
เอ๊ะ
เมื่อวานฉันไปดูคอนเสิร์ตนักร้องมา
คอนเสิร์ตนักร้อง
นักร้องคนหนึ่งร้องเพลงแหล่ชื่ออะไรวะ
อ๋อไวยพัดเพชรพุทธ
ไวพุทธเป็นตะบัด
แฮ่ไวยพัดเพชรเป๋ยแฮ่
ถูกแล้ว ถูกแล้วเออ แล้วมันไม่หาที่ไหนอะพี่ เฮ้ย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  คือในแถเนี้ยที่
ฐานะ จะตลกทั้งทีก็เอาให้มันทันสมัยหน่อยเลย
พี่แกเนี่ยอยู่กับพี่ต้ามานาน
อืม
พี่ต้าเขาจะบอกอะไรพวกเราวะ
พี่ต้าเขาบอกว่า พวกเราสองคนเนี่ยไปเล่นตลกให้ป้ากันดูไปเขากำลังเครียดอยู่ เอามองกูทำไม ถูกเฉย
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ งงเหมือนกันว่ารู้ได้ไง
รู้ได้ไงวะ
พี่พี่สวัสดีครับ
เออดี
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
เออมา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 
พี่ต้าชะเอมจิมมาซ้อมดนตรีดีกว่า
ต้าสวัสดีครับ
เออดีกว่าดีกว่า
ผมไปซ้อมเพลงมาใหม่เนี่ยโอ้ยนำเสนอเลยนำเหนอนำเหนอ
เพลงใหม่เหรอ
นำเหนอเลยเออ
แกะมาทั้งวันทั้งคืนเลย
มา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 
เออ นี่
เฮ้ยจุ
โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงลองฟังดูลองฟังดู
ตอรี่ present น่ะ ห้าหกเจ็ดแปด ห้า
นี่ก็จังหวะ พี่ต้าเขาบอกว่าไอ้ออฟไอ้จุนพวกแกหยุดเล่นได้แล้วเขารำคาญ
เฮ้ยพี่เอาไงงั้นน่ะก็พวกเราก็ซ้อมกันเป็นปกติอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
ถูกเหรอ
จะเอ็ม
ยังไม่หมดยังไม่หมดเขาไม่เลยจะบอกอีก เขาบอกว่าพวกแกสองคนอะ ฝีมือยังไม่เข้าขั้นว่ะ ไอ้จุนมันจะบอกว่าพี่ต้าครับผมเฮ้ยแกพูดได้แกก็พูดสิจะให้ฉันแปลทำไม
พี่ต้าครับ ผมจะบอกว่าถึงฝีมือผมเนี่ยจะไม่ถึงขั้นพี่ต้านะครับแต่ผมไม่ยอมรับเลยว่าผมไม่มีฝีมือ
เราจะพิสูจน์ให้พี่เห็นครับ มาพวกเราก็มีดีที่อยู่วงดรีมเฮาส์ได้อะ
เห็นไหมไอ้จิ๋ม ไอ้สองคนเนี้ยพี่ต้าดูดูมันมันเป็นหัวใจนักสู้วงดีเขาต้องการคนแบบนี้นะพี่ พี่ต้าเขาบอกว่า เขางอน เอ้ยพี่ต้าพี่ต้าพี่เอ้ย นี่ โอเคนะ
ล้มเลิกภารกิจทุกอย่างให้พ่อมา
ไม่ต้องมาอำพ่อจะมาได้ยังไง